มาวันนี้ผมช่าง Lhaam Racing นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนนะครับ วิธีการต่อกล่อง Dash นะครับ ใส่เทน่าโนวาสมายนะครับร้อยสิบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า กล่อง Dash เนี่ย ตรง pin เนี่ย ช่องนี้คือคือสายอะไร ไปต่อมาจากช่องไหนนะครับ มาจากอะไร อันนี้ก็คือ คือช่องอะไรนะครับ อันนี้คือช่องอะไรนะครับ อันนี้คือช่องอะไร อันนี้เป็นปลั๊ก Dash New นะครับ เป็นสองปลั๊กนะครับ มันจะมีรุ่นหนึ่งปลั๊กแล้วก็สองปลั๊กนะครับ อันนี้เป็นสายสามหนึ่งนะครับ ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่งนะครับ ก็คือสายสามหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า pin เนี้ยช่องเนี้ย เนี่ยสังเกตดูดูตัวล็อก ปลั๊กนะครับ ตรงเนี้ยช่องเนี้ยจะเป็นสาย pulser นะครับ ก็คือ น้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็น แดงดำนะครับ จะเป็นไฟบวกนะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นสายสีเขียวนะครับ ก็คือสายกาวนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ จะเป็นสายสีดำแถบเหลืองนะครับ ก็คือสายคอยนะครับ สายไฟคอยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้ามาต่อใส่เทน่านะครับโนวาเนี่ย เราจะต่อสายไหนนะครับ เนี่ยมาดูเลยนะครับ สายสีเหลืองนะครับ เนี่ยเริ่มจากสายนี้นะครับ ดำแถบเหลืองก็คือสายไฟคอยนะครับ สายที่ไปไฟคอย ไปหาคอยคอยจุดระเบิดนะครับ สายสีเหลืองอันนี้คือผมต่อใหม่นะครับ ผมเป็นไฟบวกนะครับ ผมลากมาจาก เนี่ย stop break ไฟ stop break หลังนะครับ ส่วนสายสีเหลืองอีกเส้นนะครับ เนี่ยเส้นนี้ผมมาต่อลงกาวนะครับ เนี่ย ทีนี้ กาวเดิมมันก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ผม เอามาพ่วงเอากาวเดิมเนี่ยพ่วงกับ กับสายแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยนี่คือกาวเดิมนะครับ นี่คือกาวเดิม นี่คือสายต่อใหม่นะครับ ไปพ่วงลงแบตเตอรี่ นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าต่อใส่กล่อง Dash เนี่ย เราต่อยังไงนะครับ ก็คือ ดูเลยนะครับ สายดำแดงเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ดำขาวผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้มีอยู่ หนึ่งสี่เส้นนะครับ ก็คือ ดำแถบเหลืองนะครับ ก็ไปไฟคอยหัวเทียนนะครับ สายสีเหลืองก็เป็นไฟบวกนะครับ สายสีน้ำเงิน เอ้ยน้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ก็เป็นสาย pulser คอยนะครับ สายสีเขียวก็เป็นสายกาวนะครับ ก็คือผมก็มาต่อเนี่ย ผมทำปลั๊กแยกนะครับ นี่คือกล่อง กล่อง Dash นะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูจากที่เมื่อกี้ในกระดาษนะครับ อันบนเนี่ย ซ้ายมือสุดก็เป็นสายพันเซอร์นะครับ สายข้างๆกันมาก็เป็นไฟบวก ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นสายไฟลบก็คือสายกาวนะครับ ส่วนสายนี้ก็เป็นสายไฟคอยหัวเทียนนะครับ แค่นั้นเองครับ ทีนี้เราก็มาต่อใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำทำเป็นปลั๊กของ Dash นะครับ เราก็ต่อใส่แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้กล่อง Dash ใช่ไหม เราก็มาทำแบบนี้นะครับ ก็เอากล่องเดิมใส่เลยนะครับ เนี่ย หรือเราจะทำเป็นสองปลั๊กก็ได้ ก็ต่อสายไปอีก เวลาเรามีสองปลั๊ก ก็คือถ้ากล่อง Dash เราก็เสียบกล่อง Dash ใช่ไหม คือทำสองปลั๊กนะครับ ก็คือเนี่ยให้มันพ่วงแบบเนี้ยทำสองปลั๊กนะครับ ต่อพ่วงไปอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่เวลาเราจะใช้เราก็เสียบเสียบปลั๊กอันใดอันหนึ่งนะครับ ทีนี้รถคนที่ไม่มีแบตนะครับ ผมไม่แนะนำต่อใส่สายพันซื่อเอ้ยสาย สายคอยชาร์จนะครับ ก็คือไปไปหาดูว่าสายไหนนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ แล้วก็ไปซื้อสวิตช์มามาต่อนะครับ ถ้าไม่มีเงินซื้อสวิตช์นะครับ ก็พันเอานะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่อยากต่อไฟบวกเนี่ย ไม่อยากมาต่อจากตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปต่อที่สายสีดำนะครับ ที่ออกจากสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ไปคือมันจะมีสายสีแดงนะครับ จะเป็นสายไฟเข้า สายสีดำก็จะเป็นสายไฟออกมาหากล่องนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่ากล่องที่เราต่อเนี่ย มันได้มันมันได้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดปลั๊กก่อนนี่นะครับ นี่ผมใส่กล่องแดดนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีเสียงถ้าถ้ามันถ้าเราต่อถูกนะครับ ดูนะครับ เนี่ยถ้าเราต่อถูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีเสียงนะครับ ก็แต่ทีนี้ผมจะเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นกล่องแดดนะครับ ใส่เทน่าโนวาสี่เกียร์เนี่ย คือไม่ต้องทำแถบจานไฟเลยครับ มันจะพอดีกันเป๊ะเลยครับ มันจะโหลด มันจะแก่อ่อนแก่อ่อนแก่อ่อนเหมือนของแดดเป๊ะเลยนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเอามาทำใส่ เทน่าโนวาห้าเกียร์เนี่ยมันเป็นคลัตช์มือเนี่ย แถบจานไฟเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องมาตัดแถบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทำคลิปต่อไปว่า มันต้องตัดแถบตรงไหนนะครับ ให้เหลือกี่มิลนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ มีเท่านี้ครับพี่ ขอบคุณคนไหนที่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามสนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมจะได้ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ